ชื่อผิงค่ะ
ชื่อเทียนค่ะ
นั่งรถตู้มาค่ะ
เหมือนกันเลยค่ะ
มาจากแถวเจริญกรุงค่ะ
แถวพระราม2ค่ะ
ตื่นตี 5ค่ะ แต่งหน้าค่ะ นอนค่ะ
ทำใจค่ะเขาชอบทำหน้าตลกตลกเวลาครูเขาสอนแบบไม่เข้าใจอะ
เพื่อนชอบงงดังค่ะ งงดัง ฮะ ฮะ อะไรนะ สะดวกค่ะ เพราะว่าแบบขึ้นได้เลยแล้วแบบเรารู้ด้วยว่ามันจะมาแล้วไม่ต้องรอแบบไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าหนูอยากไปสยามกับเพื่อนค่ะ ไปเดินเล่น เพราะว่าไม่มีคนให้ไปด้วยแล้ว มีแต่เพื่อน โอ้ใช่ค่ะ
เหมือนกันเลยค่ะ หนุ่มเทพศิรินทร์ค่ะ
ต้องเป็นหนุ่มอัสสัมชัญบางรัก
ได้หมดเลยค่ะ welcome เลยค่ะ
โอ้